นะครับไม่ว่าจะเป็นโล่เป็นเข็มทองอะไรต่างๆที่มหาวิทยาลัยจะให้พวกเรา แต่เงินรางวัลหรือเงิน 10,000 บาทเหรียญเงิน 5,000 เหรียญทองแดง 3,000 แล้วก็ในกรณีผู้ฝึกสอนก็จะได้รางวัลสูงสุด1รางวัลของตัวเองที่ดูแลนะครับนิดกีฬามี อย่างเอาง่ายๆแล้วกันอย่างอุ้มเนี่ยนะครับที่จะได้สูงสุดก็คือ 10,000 บาทอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ลดหลั่นไปตามนั้น นะครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนอะไรก็ตาม ถือว่าข้อมูลนี้มันมาจากพวกเราทั้งหมดนะครับถึงพยายามเน้นย้ำว่าครั้งนี้อยากจะให้พวกเราได้มาร่วมได้มาแสดงความคิดเห็นให้มากที่สุดนะครับ ที่ตรงไหนมีหลายคนถามมุมขวาบนนะครับทั้งคู่เลยนะครับสมมติวอลเล่มาเท่านี้คนเท่านี้คนสรุปเป็นสถิติให้แล้ว มาหยิบข้างหน้า นะครับทำความเข้าใจ นะ สองคนคุยกันนะครับ เราบอกจุดแข็งของทีมบางคนบอกผมไม่มี เขาเรียกนะ ไม่บอกมันอาจจะไม่ดีไม่อะไรแต่ต้องมาถามอีกรอบว่ามันหมายถึง มีคนบอกว่าอยากเป็นเจ้าเหรียญทองความจริงนะครับต้องบอกอย่างบางคนบอกเฮ้ยสนามไม่มีมันก็ต้องยอมรับไม่มีแต่ถ้าต้องมีสนามได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในวิทยาเขตหรือว่ามหาลัยแห่งใหม่เราต้องมหาวิทยาลัย นะ ถ้ามีสงสัยถามนอกรอบได้นะครับ เรามีอะไรดีนะตอนนี้โดยภาพรวมทั้งหมดแต่ถ้าสุดท้ายอยากให้มองภาพกว้างของทั้งหมดก่อนอย่างเขาไม่ได้บอกว่าชนิดนี้ต้องได้เหรียญอะไรเขาไม่ได้คาดหวังอย่างนั้นแต่ภาพรวมต้องอยู่ที่อันดับ7นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของสถานที่เขียนได้เลยครับอย่างที่บอกและอย่างมากนะครับเพื่อการพัฒนาทีมที่ต้องการพัฒนา นะครับหน้าที่2นักกีฬาทุนก็มีเงื่อนไขเยอะไปนะครับเช่นเรื่องผลการเรียนเรื่องของการฝึกซ้อมเรื่องของการรับใช้สโมสรต้นสังกัดนะครับ เราก็มานั่งดูว่าเอ๊ะ หรือว่ามหาลัยอื่นๆให้สวัสดิการให้เงินเดือนพูดกันอย่างนี้ก็จริงๆตรงเนี้ยเราอยากมองว่ามันเป็นภัยส่วนหนึ่งที่บางทีเพื่อนร่วมทีมดีๆของเราถูกดึงไปอยู่กับทีมคู่ต่อสู้เรานั่นเองไปคุกคามนี่คือเพื่อน ดึงด้วยวิธีใดเราก็ต้องนั่งดูว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะตรงนั้นช่วยวิเคราะห์นิดหนึ่งในมุมมองของเรา เรื่องของ เพื่อนนักศึกษาของพวกเรา เราลองคิดดูสิ160 คนตามชนิดกีฬาน่ะ มันน่าจะได้สักกี่เหรียญทอง เหรียญเงินสักเท่าไหร่ เหรียญทองแดงเท่าไหร่ข้อมูลสถิติ หน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่เท่าไหร่ท้ายคู่มือจะมีนั่นคือสถิติที่พวกเราประมวลผลพอจะได้
สมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็ง มีความพร้อมทั้งในการแข่งขันและในการฝึกซ้อม เต็มที่กับการทำกิจกรรมเป็นทีม มีการรักใคร่สามัคคีกันในทีม และต่างทีม ชนิดกีฬา เวลาแข่งขันกีฬาจะไปเชียร์กัน ถึงแม้จะไม่ใช่กีฬาก็ของตัวเองก็ ตัวเองเล่น ทำให้เพื่อนนักกีฬาเกิดกำลังใจ
และสภาพแวดล้อมต่างๆ สภาพอากาศ ไม่มีตาข่ายกั้นระหว่างสนามบาสกับวอลเลย์บอล กับสนามวอลเลย์ครับทำให้การระหว่างการฝึกซ้อมเกิดการติดขัดและมีโอกาสเสี่ยงในการบาดเจ็บครับ
ค่ะสำหรับโครงการสัมมนาในครั้งนี้นะคะ นักศึกษา และคณาจารย์นักกีฬาของเราก็ได้เชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างทีมนักกีฬาแต่ละประเภทกีฬา ให้เชื่อมความสามัคคีด้วยกัน แล้วก็ริเริ่มความคิดสร้างสรรค์ระดมความคิดระดมสมองกันระหว่างแต่ละชนิดกีฬาเข้าด้วยกัน และยังสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างทีมนักกีฬาและโค้ชผู้สอนผู้จัดการทีมนักกีฬาแต่ละประเภทเข้าด้วยกันนะคะ และยังเป็นการสร้างทัศนคติและมีเป้าหมายเดียวกัน ในการเป็นตัวแทนนักกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ 37 นี้ด้วยนะคะ และเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ตัวแทนนักกีฬาแต่ละประเภททุกประเภทนะคะ จะสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ
การสัมมนาเตรียมความพร้อมกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ 37 ในครั้งนี้เนี่ยเราจัดขึ้นเพื่อให้นักกีฬาได้มีโอกาสเตรียมความพร้อมในการเข้าร่วมการแข่งขัน ให้รู้บทบาทรู้หน้าที่ของตนเอง ในการเข้าร่วมการแข่งขัน เพราะว่าในการที่จะอยู่ร่วมกันในช่วงของการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัย 10 วันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และอีกด้านหนึ่งก็คือเราอยากให้นักกีฬาอาจารย์ที่ปรึกษาผู้ฝึกสอนทุกๆส่วนทุกภาคส่วนที่มีบทบาทเข้าร่วม ได้มีโอกาสรู้จักกันมีความสามัคคีกันก่อนที่เราจะไปแข่งขันกับที่อื่น เราจะต้องมีความสามัคคีด้วยกันก่อน
โดยรวมเหมือนกันก็จะมีวอลเลย์เทนนิสว่ายน้ำตามลำดับไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกบาดเจ็บด้วยหรือพวกที่เตรียมความพร้อมของร่างกายคืออาจจะเป็นยืดกล้ามเนื้อหรืออะไรพวกนี้ ต่อไปหัวใจ อันนี้ล้อเล่น ก็ส่วนใหญ่จะเนี่ยจะพบบ่อยๆคือเข่า หัวไหล่ข้อเท้าแล้วก็หลังนะคะที่พบบ่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวส่วนในพวกที่มีบาดเจ็บอยู่นะคะจะแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆก็คือพวกเพิ่งบาดเจ็บกับพวกที่บาดเจ็บแบบเรื้อรังมาแบบนานมากแล้วไม่รู้สึกว่าจะหายสักทีใช่ไหมคะมีไหม ช่วยกระตุ้นการซ่อมแซมของส่วนที่บาดเจ็บให้มันหายเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราต้องมีการฟื้นฟูก็คือเน้นเป็นท่าฝึกเฉพาะ ของแต่ละกล้ามเนื้อที่เราบาดเจ็บเช่นอย่างเข่าเวลาหายบาดเจ็บแล้วทำยังไงบ้างเอ่ย ทำอะไรบ้าง ที่เวลาหลังจากรักษาเสร็จแล้วเราทำไงกับเข่าที่เราบาดเจ็บบ้างหรือว่าก็ ปล่อยไว้เฉยๆเสร็จแล้วก็จะมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำเรื่อยๆถูกไหม เวท ใครตอนนี้มีบาดเจ็บเข่าอยู่บ้าง ลุกขึ้นหน่อยมาข้างหน้า เจ็บเข่า ตบมือหน่อย อันนี้กีฬาอะไรบ้างคะกับหลัง กล้ามเนื้อหลังต้นขาตรงนี้ที่ต้องเน้นเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราทำท่าสควอต เดี๋ยว คือเอาต้นขา วางขาให้พอดีกับไหล่ของแต่ละคนนะคะ เสร็จอ่ะย่อลงมานิดนึง
ช้าๆค่อยๆย่อตัว
สะโพก เอาสะโพกไปด้วย
หลังตรงหลังตรงไว้
นะโซนเหยียดเข่าตรงนี้ เสร็จแล้ว ระหว่างเข่าทั้งสองข้างและหนีบเข้าร่วมกับย่อนะคะหรือถ้าเกิดเราอยู่ในฟิตเนสก็อาจจะใช้เป็น พวกถีบขา เขาบอกว่าหอการค้าไม่มีที่ถีบขาค่ะอาจารย์ <laughs> ก็คืออาจจะเป็น ท่าถีบขาร่วมกับหาบอลนิ่มๆอะค่ะจิมบอลใหญ่ๆหนีบระหว่างเข่าทั้งสองข้างหนีบเข้าหากันนะคะถ้าเกิด ท่าเริ่มต้นจะเป็นท่า body weight ของตัวเองก็คือท่านี้หลังจากนั้นถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มความหนักขึ้นก็คือใช้เวทเพิ่มนะคะอะไรค่ะ
เอากี่คน
มีอีกคนนึงป๊อก เอาไอ้
ป๊อป
มีคนนึง
ป๊อป วุ้น ซิน ป๊อกมา โอเค
อันนี้ป๊อปเจ็บนานยังคะ2 เดือน
เจ็บข้างไหนนะ เจ็บข้างซ้าย ด้านหลังเท้านะคะโทษนะคะด้านหลังเท้า
แล้วของคนนี้ยังมีบวมอยู่นะคะ
อ่าฮะ
นี้ต้องรักษาอยู่แต่ช่วงรักษาตอนนี้มันหลายวันแล้วอาจจะเริ่มมีการฝึกพวกกล้ามเนื้อ ด้านข้างตรงนี้ให้เป็นตัวช่วยป้องกันเรื่องการบาดเจ็บที่จะบาดเจ็บซ้ำนะคะอ่ะถอดรองเท้าค่ะ ค่ะ
ถอดรองเท้าแรง
ยืนขาเดียวนะคะเอาขาข้างที่ไม่เจ็บก่อน อย่าเพิ่งกติกาก็คือยืนขาข้างที่ไม่เจ็บนะคะ ย่อเข่านิดนึง
อือฮึ
ข้างที่ไม่เจ็บ โอเคเดี๋ยวพี่จะนับนะคะอย่าเพิ่งยังไม่ได้เอาลงก่อน1
ใช่
2 3 4 5 6 7 8 9
ลองสังเกตนะคะลองสังเกตลองสังเกต
10 11 12 13 14 10อะไรอะลง อ่ะ9ลง
ไหวไหมไม่ไหวแล้ว
เห็นไหมเวลามีบาดเจ็บไปแล้วพวกเอ็น พวกเอ็นรอบข้อพวกนี้การซ่อมแซมจะกลับมาไม่เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้เป็นท่าฝึกให้กล้ามเนื้อมันมาเป็นตัวช่วยทำงานนะคะ